สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องพุกที่จะใช้กับอิฐบล๊อคนะครับว่าเราจะใช้พุ๊กแบบไหนนะครับที่เมื่อเจาะยึดเข้าไปในอิฐบล๊อคแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่หลุดนะครับแล้วก็มีความทนทานสามารถรับแรงดึงได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งตามปกติแล้วนะครับ เราก็จะเห็นพุ๊กแบบนี้นะครับที่ใช้เจาะกับผนังปูนโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าอิฐบล๊อคเนี่ยมันจะมีช่องมีรูเวลาก่อเนี่ยบางทีช่างปูนเขาก็ไม่ได้เอาปูนเนี่ยใส่ไปในร่องนี้นะครับมันก็จะมีรูกวงนะครับสำหรับผนังบ้านที่ก่อด้วยอิฐบล๊อคนะครับบางทีเราเจาะเข้าไปที่ตรง ผนังที่มันเต็มนะครับไม่มีช่องเนี่ยมันก็จะยึดได้ไม่หลุดนะครับแต่ว่าถ้าเราเจาะเข้าไปในช่องรูกวงเนี่ยสังเกตว่ามันจะมี ตัวเกาะแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ตัว เขี้ยวของพุกเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับเมื่อ รับแรงดึงหรือว่า มีการสั่นสะเทือนนะครับบ่อยๆก็จะทำให้เกิดการหลวมแล้วก็หลุดขึ้นมายิ่ง พวกชั้นที่ต้องการ แรงดึงสูงๆเนี่ยไปใช้พุกอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ก็เมื่อนานไปก็จะหลุดนะครับหลุดออกมานะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับทีนี้เราจะใช้พุ๊กแบบไหนนะครับที่จะสามารถรับแรงดึงแรงยึดเนี่ยได้อย่างดีนะครับ มันจะมีพุ๊กแบบนี้นะครับนี่ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับพุ๊กอย่างนี้เรียกว่าพุ๊กผีเสื้อนะครับ ซึ่งสามารถรับแรงดึงแรงยึดได้ดีนะครับสำหรับการใช้เจาะอิฐบล๊อคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ นี่ ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับนี่พุ๊กผีเสื้อเนี่ยมันจะมีหลายขนาดนะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็มีนี่เวลาใส่แล้วก็ ใส่เข้าอย่างนี้เลยนะครับนี่เนี่ย ใช้ค้อนตีเข้าไป นะครับ นี่ สังเกตว่ามันจะอยู่ในรูปอย่างนี้นะครับนี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยึดตัวนี้นะครับนี่ จะยึดตัวนี้ นะครับลองยึดตัวนี้ดูนะครับนี่ นี่ มันจะมีเป็นปีกผีเสื้อนะครับสำหรับเกาะตัวช่องด้านในนะครับเมื่อ เราใส่ชั้นหรือใส่สิ่งของอะไรเนี่ยเวลาดึงเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันจะติดขอบด้านในนี้นะครับเป็นตัวยึดไว้ใช้พุ๊กอย่างนี้นะครับในการ เจาะ อิฐบล๊อคถ้าเกิดว่าใครที่เจาะไปแล้วเจอรูกวงเงี้ยนะครับ ถ้าเราไปใช้พุ๊กอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนนะครับให้ใช้พุ๊กแบบเป็นพุ๊กผีเสื้อนะครับ มันจะมีตัวยึดตัวเกาะด้านหลังนี้นะครับ ทำให้ไม่หลุดนะครับดึงก็ไม่หลุดเลยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ มานำเสนอนะครับพุ๊กที่จะใช้งานกับ อิฐบล๊อคนะครับให้ใช้พุ๊กแบบนี้ในการรับแรงดึงแรงยึดนะครับก็ทำให้เราไม่ต้องมาแก้ปัญหาทีหลังนะครับขอคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ